สวัสดีครับ ระหว่างพักเบรกระหว่างทำงานของผม คอมันแห้งครับ โดนแดดมาทั้งวัน ผมก็เลือกดื่มน้ำนมผลไม้ไอวี่นะฮะ ผสมกับเหล้า ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดี เลยเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะ เดี๋ยวมาดูสูตรเด็ดของผม ก็คอมันแห้งนี่ ระดับผู้บริหาร จอมซ่า เทน้ำ นมผลไม้ไอวี่รสพีชกลิ่นพีช อืม หอมสดชื่น ตามด้วย โชเดะโชเดะโชเดะ นี่ ปุงดิง อ่า คนให้เข้ากัน หอม อ่า สดชื่น นมไอวี่ ผมเลือกดื่มครับ